สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแบบจะมารีวิวนะคะรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนั่นเองนะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันเข้ามาได้2วันแล้ว แต่ว่าเราเพิ่งล้างเสร็จนั่นเองนะคะ ก็จะเป็น
ครับผม
ตัวนี้เลยค่ะ Scania นะคะ P360 แรงม้ามาพร้อมกับ หางน้ำมันนั่นเองค่ะไป
แท้งน้ำมัน
ใช่
ที่หลายคนตามหาอยู่
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็นานๆทีจะมา
เอาแบบแพ็คคู่เราก็มีให้นะคะ เพราะว่าตัวหัวสแกนเนียตัวเนี้ยมาพร้อมระบบเลย
ระบบ PTO อันนี้คือแยกได้
นั่นเอง แยกได้
คู่ได้
คู่ได้
จะเอาหางก็ได้จะเอาหัวก็ได้
ได้
นะครับอ้าว
นะคะ
แจ้งราคาหน่อยแบม
ก็สำหรับนะคะ ราคาเฉพาะตัวหัวจะราคาอยู่ที่ 2,100,000 บาทนะคะ ส่วนตัวหางเนี่ยจะราคาอยู่ที่ 1,600,000 บาทนั่นเองค่ะ
ราคานี้เราเก็บอะไรให้บ้างครับแบม
ก็นะคะรถทั้ง2คันเนี้ยมันจะเป็นรถปี 62 เนาะตัวหัวราคา 2,100,000 อ่ะหนูเปลี่ยนยางใหม่ให้ ส่วนตัวหางค่ะ
ยางใหม่10 เส้นนะ ยางใหม่10เส้นเลยใช่ปะ
ใช่ตัวหัวยางใหม่10เส้น แต่ว่าตัวหางราคา 1,600,000 อาจจะเป็นราคายางสภาพดี ยางเดิมติดรถนั่นเองนะคะ
ยางสภาพดี มาดูรายละเอียดหัวกันก่อน ราคานี้ก็ยางใหม่นะ
ใช่
แล้วก็เก็บรายละเอียดพวกสี นะแล้วก็มีอะไรที่เป็นไม่ครบนะ
ใช่
หลักๆก็เห็นเนี่ยตาโลโก้สแกนเนียหายไปแล้วตัวนึง ของแพงซะด้วย
แล้วตรงนี้อะไรไม่รู้
อันนี้คือข้ามสติกเกอร์สีขาวขาวแดง
ขาวแดง อ๋อ อันนี้
ขาวแดง
ตัวนี้หายไปนะคะ แล้วก็
โดนแกะไปสดๆร้อน
อันนี้ไหม
ๆลอกไม่โดนสติกเกอร์โดนถูนะฮะ
ลอกเนาะ โดนถูกไป
เดี๋ยวเก็บสีให้นะ หลายคนก็คงจะถามว่าถ้าเป็นรถน้ำมัน มีใบพลังงานให้ไหมเรามีให้ไหม
ก็สำหรับชุดนี้นะคะ ได้ข่าวมาเนาะได้ข่าวมา ใช้คำว่าได้ข่าว มี
ใบพลังงานให้เลยให้ลูกค้าไปเลยฟรี
ครับ ใช่
นะครับไม่ต้องไปต่อ ต้องไปขอนะแพงกันนะ
มีเนาะ มีใช่ไหม
มีหรือเปล่า เอ้าไม่มั่นใจเลยเนี่ย
มี
นะครับนี่ ไฟตรงไฟตาสวยๆ P360 ตัวนี้เป็น หัวแคป
แถบเล็ก
แคปเล็ก
แถบเล็กแถบเล็ก
นี่เห็นไหม
โอ้พี่
อะไรเอ่ย น่าจะเป็นรอยสติ๊กเกอร์ไหม
น่าจะใช่ แล้วมันเหมือนเป็นจุดๆสีพอง
สีทอง นี่แหละถึงว่าไม่อยากจะติดสติ๊กเกอร์สีเหลือง มันร้อนจัดแล้วมันทำให้สีรถทองเห็นไหม
ๆ
นี่เห็นไหมเสียดายรถเลยทีนี้
เนี่ยแล้วตรงนี้ก็หลุดร่อนไปซะเยอะเลย
นะ ใช่ไป เนี่ย รอยสติ๊กเกอร์นั่นแหละล้วนๆเลยยาวปืดนี่เลย
ใช่นี่โอ้รอยติ๊กเกอร์ล้วนๆเลยนี่
เนี่ย สติ๊กเกอร์เหลืองที่เราลอกออกนะครับ เดี๋ยวเก็บให้นะลูกค้าตัวนี้เดี๋ยวเก็บให้สวยๆเลย
ก็อย่างว่าละเนาะรถมันก็ตั้งแต่ปี 62อะแล้วสติกเกอร์เนี้ยอาจจะติดมาตั้งแต่ปีนู้นแล้วไงซึ่งปีนี้มันก็ปี 67แล้วก็5ปีแล้วอะเนาะ
5 ปีนะสติกเกอร์ดีซะด้วย 3M ติดไปอะดีสีไม่หลุดออกมาด้วยเนี่ย
ใช่ มีอยู่มีนิดนึงเลยมีหลุดออกมานิดนึง
นะครับ ส่วนหัวก็สวยๆเดิมๆนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพาดูแผ่นเพจรถหน่อย CP 17หรือเปล่าคันนี้ เนี่ย CP 17N นะครับ โอ้ประกอบไทยด้วยคันนี้น่าจะเป็น
มันดูยังไงประกอบไทย
นี่ไง Product in Thailand
อ๋อนี่อ๋อ
ข้างล่าง
โอเคโอเค
นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว Next 7ตัวแรก นะ ภายในก็จะมีมือโหน นะที่แบบ โดนความร้อนผ่านการใช้งานแล้วพันเทปมานะครับ
ก็บอก
เบาะก็มีขาดหน่อยนะนี่เบาะขาดหน่อยเสียดายครับนี่แหละปล่อยไว้นี่แหละสวยแล้ว ถ้าไปหุ้มก็ไม่มีลายแบบนี้นะลายแท้
แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าอยากให้หุ้มทำได้
ใช่ครับ ในภายใน
แต่เราก็อยากขายแบบเดิมๆเนาะมันสวยกว่า
ใช่ครับนี่ภายในก็สวยนะ ไปดูเลขไมล์กันหน่อย
400,000ปะ
403,000นะ403,000นะครับ นี่ พวงมาลัยก็สวยนะ ไม่มีล็อกไม่มีล็อกนะ ไม่มีล็อกนะเนี่ยเห็นไหม ปุ่มก็มี ผ่านการใช้งานหน่อยแต่ว่ากดได้ไหมกดได้เลยพวกนี้นะครับ นี่จอ นี่ก็มี สวิตช์ตัดแบตด้านบนรถนะนี่ ปุ่ม PTO นะ มีครับ นี่ ใน ที่นอนก็สวยนะ ข้างล่างฝาปิดมีครบนะ แล้วก็มีรายละเอียดตัวนี้ครับ เบรกมือหลุดนะ คนขับน่าจะดึงแรงหน่อย นะครับ แถมตูสวย นะพาไปดูฝั่งซ้ายหน่อยครับแบม
ได้ทำสีอยู่เยอะอยู่นะ
ฮะ
ว่าตรงนี้ก็ต้องไปทำ
อ๋อน่าจะมีเขาวางอะไรหรือเปล่าแถวนี้
เออน่าจะเป็นขูดๆอ่ะเออ
หู หูกระแทกไปนี่ เครื่องแห้งๆหน้าล้างเสร็จทีนี้รถ300,000 400,000โลนะครับ นี่มีระบบดัมมีระบบปั๊มดูดนะ PTO
ปั๊มดูดน้ำมันแล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งาน
มันมาคู่กันเลย นี่คือ หัวหางเขาเลย
ใช่ จะเอาแพ็คคู่ก็ได้ หรือว่าจะเอาเดี่ยวก็ได้นะคะ แต่ก็สำหรับ หนูคิดราคาแบบแยกเดี่ยวมาให้แล้วกันเนาะตัวทั้งตัวหัวกับตัวหางเนี่ยใช้งบคันละ200,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะใช้มากกว่านี้ได้เนาะ ก็ตัวหัวเนี่ยจะตกผ่อนอยู่ที่ประมาณ 47,000 60 งวดนะคะ ส่วนตัวหางจะอยู่ที่35,000 60 งวด
35,000นะครับ
ใช่
นี่ก็อันนี้ตอนแรกก็ตกใจนะทำไมเขาใส่มากลับด้าน แต่จริงเขาตั้งใจนะ
อะไรอ่ะ
ตั้งใจใส่มาเนี่ยบางคนล้อตะวน ไอตัวเนี้ยมันคือด้านในนะ
อ๋อเหรอ
ไอตัวด้านนอกคือตัวเว้าแต่ เจ้าของเก่าน่าจะแบบไม่อยากเว้า อ่ะเว้าบางคนล้อตัวนั้นอ่ะ เสียดายของใช่มันแพงมากเลยนะตัวบางคนล้อ
เนี่ย ก็เลยมาใส่ข้างนอกเงี้ยเหรอสลับกันเงี้ยเหรอ
ใช่กับ สลับด้านเอาด้านนอกเอาเข้าด้านใน เพื่อไม่ให้มันติดกับท่อโหลด <laughs> นะนี่แผ่นท้าย
อ๋อทำ
ไฟท้ายก็มีแตกหน่อยนะ
ม
บางคนล้อก็ยังแท้อยู่
ี สองฝั่งเลยไฟท้าย
ครับ โอ้ยมีของพวกนี้ หาง่ายนะไม่แพงด้วย เนี่ยคนล้อยางดึงยังแท้ติดรถอยู่นะครับ ดูฝั่งนี้หน่อย มีพวกลมรั่วพวกมือเสือนะพวกนี้ได้เช็คให้ นะครับน้ำมัน ถังเดียว350ลิตร ฝาแบตเตอรี่โอ้โหแตกด้วย
แพงไหม
อันนี้ถ้าใส่ไม่เป็นแตกนะเวลาเหยียบขึ้นไป
แตกสิน่าจะใส่ไม่เป็นแหละไงไม่แตกเลยแหละ
ของแพงด้วยตัวนี้ฝาแบตเตอรี่เนี่ย นะเดี๋ยวจะสั่งให้ใหม่ตัวนี้ นะครับแล้วก็มีหมวกนะปีกหมวก
อ๋อ
สีถลอกอีกแล้ว
นี่เราคงไม่ต้องทำทั้งหัวเราทำเป็นจุดๆใช่ไหม
ใช่แล้วก็เก็บไปจุดดีกว่าเพราะว่า
เก็บเป็นจุดแล้วกัน
ถ้าเก็บหมดหัวมันจะไม่เดิม นะเนี่ยด้านนี้ก็เป็นเหมือนกันเห็นไหม
เนี่ย
ยาวเลยทีนี้
ยาวเลย
รอยสติ๊กเกอร์เหลือง สะท้อนแสงนั่นเห็นไหมโอ้โหนะ อันนี้เดี๋ยวก็เก็บให้นะสองฝั่งเลยตัวนี้ที่เห็นอยู่ สำหรับ สีพอง ต้องมาดูกับตัวรถนะอย่างเงี้ยลอกออกนะครับ
นี่ตรงนี้ก็เป็น
ใช่เนี่ย
เล็กๆน้อย
นะอันนี้ก็แล้วก็มีขัดสีเล็กๆน้อยๆนะ
ๆค่ะ
ให้ดูง่ายๆนะครับ มาดู
ยังไง
อ่ะตัวนี้ไม่มีตัดแบตตัวล่างนะมีแค่ตัดแบตด้านบน นะครับ ซึ่งมันเป็นอุปกรณ์เสริมต้องสั่งเพิ่มนะครับ
อ้าวอันนี้มันมีสองด้านเหรอมีสองฝั่งเหรอ
ใช่ใช่ดูดกระปล่อยไง
อ๋อ
ดูดกระปล่อย ส่วนหางแท้งก็เป็นยี่ห้อ FOCAL นะครับ
ลืมแจ้งน้ำหนัก
49,000 ลิตร
ใช่สำหรับน้ำหนักตัวหัวนะคะอยู่ที่8 ตัน 1ส่วนตัวหางอยู่ที่8 ตัน 6นะแต่ว่าบรรทุกได้เท่าไหร่นะพี่ปอนที่พี่ปอนบอกเมื่อกี้
49,000
49,000
ใช่หางเป็นอลูมิเนียม นะ ทั้งหมดเลยอลูมิเนียมนะครับ ดูมี4ช่องนะ ช่องที่1 40,000 เอ้ย 14,000
14,000
ช่องที่2ก็ 14,000 ช่องที่3 7,000 ช่องที่ 4 14,000นะมี4ช่อง4ช่องโหลดนะ
แล้วก็ 4 ระบบก็ค่อนข้าง
โหลดบนล่าง
ครบเนาะ
ครบตัวนี้เป็นสายโยก สายโยกอยู่นี่
อันนี้ ระบบครบนะคะ
ใช่ครับ นี่ฝาปิดอยู่ครบ นะแล้วก็ช่วงล่างตัวนี้เป็นถุงลมนะทั้ง3เพลาเลย คู่หน้าสามารถยกล้อได้ด้วย
โอ้
แต่ตัวนี้คือยกล้ออยู่นะเห็นไหม
โอ้
ซึ่งอีกหางหนึ่งที่เรามีมันเป็นแหนบ
เป็นแหนบซึ่งหางนั้น
แต่รถน้ำมันจะเหมาะเป็นถุงลมมากกว่า นะ นี่ตัวนี้ตัววาล์ว เอาล้อขึ้นล้อลง
ก็เท่ากับว่าฟังก์ชันเราจะมีทั้งหมด2หาง
สองหาง
ก็จะมีหางนี้หางหนึ่ง เป็นหางถุงลมกับอีกหางหนึ่งจะเป็นแหนบ
แหนบ แต่ตัวนั้นเท่าไหร่นะ40,000เท่าไหร่นะตัวนั้น
42,000
42,000นะอันนี้เล็กอันนั้นเล็กกว่าอันนี้ 49,000อันนี้ใหญ่กว่า
42,000 ใช่ ใช่
แต่4ช่องโหลดนะแต่หางนั้นจำไม่ได้ว่ามันกี่ช่องโหลด
จำไม่ได้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆก็คือว่า มันปี57ราคาก็เปิดไว้อยู่ที่แค่ล้านเดียว
ร้านทวดตามสภาพ
ล้านถ้วนใช่
มันก็หางมิเนียมกัน ช่วงล่าง10น็อตนะล้อมิเนียม ไล่เบาไล่เบา เขาแม็ก ของคนล้อพลาสติกนะ ตัวเฟรมนี่น่าจะเป็นเหล็ก ตัวนี้เฟรมตัวนี้นะไม่ใช่ตัวนี้นะถ้าเฟรมถังนี่เป็นมิเนียม นะที่เขาบอกไว้ประมาณ10มิลอ่ะ ด้านท้ายสวยๆนะ ท้ายนี่
คือเอาง่ายๆว่าหางเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่หางสภาพ
เราอาจจะเปลี่ยนแค่แบบ
พร้อมใช้
เปลี่ยนแค่อีตัวเนี้ยให้
สติ๊กเกอร์เหลืองนะ
แล้วก็เช็คระบบไฟให้ลมให้แค่นั้นเอง
ติด ครับผม เดี๋ยวติดสติ๊กเกอร์ให้ใหม่นะครับนี่โคนนี่ก็น่าจะติดมากับหางนะ
ใช่
นี่นะ หาซื้อจากไหนบางคนแบบนี้
ก็เราต้องพ่นนี้ด้วยพ่นน้ำเก็บสนิมให้
เนี่ย
นะคะบางโคนแตก
ครับ ล้ออลูมิเนียมทั้งหมดเลย นะครับนี่ safety พวกถัง ดับเพลิงนะ stopper ยางอะไร มีนะครับ
อันนี้ก็ใส่อะไร
กรวย
กรวย
pilot ใส่ pilot นะครับ ถัง รู้สึกว่าถังจะไม่มีรอยกระทงกระแทกเลยนะถังสวยเลยแหละนี่ก็ รอยผมลอกสติ๊กเกอร์นะเอาไปขัดหน่อยสวยเลย ขัดเงาหน่อยนะครับ สามเพลา นี่ ยี่ห้อ Focal นะครับ นี่ห้องล่าง ไม่ลงไม่ล้าวนะ เดี๋ยวขอหัน สภาพสวยเลย ด้านในหาอยู่นะสำหรับคู่นี้ก็มีอยู่1ชุดนะครับ
ใช่
ที่เช็คแชมป์มอเตอร์
ใช่แล้วค่ะแต่ถ้าเกิดว่าแบบอยากได้หนึ่งหัวแต่อยากได้สองหางก็เราก็มีให้ทั้งหมดสองหางเหมือนกันนะคะ
หรือว่าจะเอาคันอื่นก็ได้นะมาจับคู่กับหางนี้ก็ได้นะ
ใช่
เพราะว่าปั๊มดูดน้ำมันเรามี
อืม
ติดตั้งเพิ่มนะให้ลูกค้าจ่ายตังค์เพิ่ม
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
นะครับ เนี่ยคันด้านหลังเรามีเพียบนะ
ใช่
360 อีซูตัวใหม่ก็มีนะจับคู่พวกนี้ก็ได้
คันนั้นมันปีอะไรนะ64ป่ะ
ตัวนั้นแค่6465นะครับแต่ว่าอีซูพวกนั้นจะไม่มีระบบ ABS นะ เพราะว่าหางมันมีระบบ ABS ตัวนี้ เพราะมีปลั๊กไฟ ABS เข้ามานะครับ คนก็หาเยอะนะสำหรับอีซูมีระบบเบรก ABS รู้สึกว่าค่อนข้างจะ
แต่เราไม่มีนี่
หายาก
เราไม่มีนี่เนาะ
ใช่หายากครับ นี่ หางสวยงามไปแหละ นะ ราคาก็ มาคุยกันได้ที่หน้าเต็นท์
ใช่ครับใช่ก็สำหรับราคานะคะตัวหัวก็เปิดไว้อยู่ที่2,100,000เนาะเป็นราคาเปลี่ยนยางให้ใหม่10เส้นนะคะงบในการออกตัวหัวจะอยู่ที่200,000 บาทเนาะส่งค่างวดอยู่ที่47,000 60งวดนั่นเองนะคะส่วนตัวหางเนี่ยเปิดราคาไว้อยู่ที่1,600,000เนาะ1,600,000ใช้งบอยู่ที่200,000เหมือนกันค่ะส่งค่างวดอยู่35,000 60งวดเนาะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะหาอยู่สามารถแวะเข้ามาชมรถได้ที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาระยองนะคะหรือว่าพอโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะคะว่าอาจจะดาวอาจจะใช้เงินเยอะกว่านี้จะส่งตกผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่ก็เบอร์ก็จะเป็นเบอร์แปม 0835954428 นะคะส่วนเบอร์พี่ทิพย์จะเป็นเบอร์ 0946291494 นะคะ
ทิ้งกลางกันเข้ามาได้
ใช่พิมพ์กลางมาได้เลย
นะครับ นี่
หรือแบบ add ไลน์มาก็ได้ค่ะไลน์ก็จะเป็นไลน์ ID ตัว @187KLMOH นะคะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้คลิปอีกหนึ่งรอบเนาะ
ครับผม กระจกหน้าก็ที่เห็นแล้วก็มีรอยแตกนะ
โอ้แตก
นี่ก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้แน่นอน
อุ้ยแพงนี่
ไม่แพงนะกระจกตัวนี้แต่ค่อนข้างจะใส่ยากนิดนึง
ใส่ยากใส่ยาก
เพราะจอนโค้ง จอนโค้งนะ ติดฟิล์มเช็คระบบไฟนะให้นะครับ
ใช่เก็บงานปกติเราเลยนะคะ
ใช่ครับนะ
อยากให้เก็บตรงส่วนไหนเพิ่มเติมถ้าลูกค้าท่านใดที่จองแล้วไฟแนนซ์ผ่านมาคุยกันได้เลยว่าใส่ตรงนั้นตรงนี้เพิ่มให้หน่อย
ได้นะปกติรถน้ำมันต้องเป็นกันชนขาวแดงนะ
ใช่
แต่นี่เขาเล่นสติกเกอร์มาก็ดีอย่างนะหรือว่าจะให้พ่นให้ก็ได้นะไม่ยากนะครับ
ดี
เดี๋ยวจัดการให้หมดเลยนะครับนี่
ใช่ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ไว้ด้วยนะคะไว้เดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวรถคันไหน ติดตามกันด้วยนะคะไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ